ลูกบอกพ่ออยากกินขนม พ่อก็เลยไปซื้อมาให้ แต่พอไปซื้อแล้วเอ้า ขนมเหลือนิดเดียว พ่อก็เลยซื้อมาให้นิดเดียวเท่านั้น พอลูกได้ขนมนิดเดียวรู้สึกเฉยๆ คุณว่ารอบต่อไปพ่อจะไปซื้อขนมให้อีกไหม เหมือนกันค่ะ หลายคนหลังจากที่ใช้กระเป๋าสตางค์ไปแล้วนะคะ จากที่ไม่เคยถูกหวยเลยครั้งแรก ถูกหวยแค่นิดเดียว รู้สึกไม่ดี เอ๊ะทำไมคนอื่นเขาได้เรือนหมื่นเรือนแสนทำไมเราไม่ได้ แบบนี้คุณว่างวดต่อไปเขาจะได้ไหม ใครที่ได้โชคลาภมาไม่ว่าจะได้มากหรือได้น้อยนะคะ ให้ใช้ความลับในเรื่องของการตั้งจิตให้จิตเปิดค่ะ จะทำบุญก็ได้หรือไม่ทำบุญก็ได้นะคะ ถ้าว่างหรือเวลาประจวบเหมาะไปทำบุญได้ ถ้าไม่ว่างก็ไม่ต้องไปนะคะ เพราะคนเราทุกคนมีบุญที่ได้สร้างได้สั่งสมมาอยู่แล้วนะคะ ถ้าสะดวกไปทำบุญค่อยไปทำบุญค่ะ แล้วตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญให้กับครูบาอาจารย์ศาสตร์ต่างๆ ที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์นะคะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีพุทธคุณเฉพาะเจาะจงในเรื่องของการเงินและโชคลาภ เพราะมีพุทธคุณของยันเศรษฐี พุทธคุณนะโมพุทธายะที่ในพระคาถาเงินล้าน และใครที่รับเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวจะมีพุทธคุณของยันพระศิวลีอยู่ที่หางซิปด้วยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ใครที่เน้นในเรื่องของโชคลาภการเงินโดยเฉพาะโชคลาภในทุกๆวัน พินแนะนำเป็นรุ่นนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ